ความศักดิ์สิทธิ์ของไพ่อี้จิงนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้โหรเอกจะเล่าให้คุณฟังครับ วันนี้นะครับมาในเรื่องของไพ่อี้จิงนะครับแต่มาในเรื่องของไพ่ครูนั่นเองนะครับซึ่งไพ่ครูในไพ่อี้จิงนั้นจะมีอยู่สามใบด้วยกันนะครับสงสัยไหมครับปกติแล้วเนี่ยในไพ่ยิปซีหรือไพ่ Oracle นะครับจะไม่มีไพ่ครูนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับถือว่าพิเศษมากครับสำหรับไพ่อี้จิงในชุดนี้นะครับก็จะมีไพ่ครูถึงสามใบนะครับเรียกว่าเชิญครูบาอาจารย์ทั้งสามองค์มาเลยนะครับซึ่งในท่านแรกนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าองค์นี้จะชื่อว่าเหล่งเป้าเทียนจุนนะครับซึ่งท่านก็คือเรียกว่าเป็นศาสดาของลัทธิเต๋านะครับและก็เป็นเทพเรียกว่าปฏิบัติธรรมขั้นสูงนะครับมีอายุอานามกว่าถึง สามพัน ถึง หกพัน ปีที่แล้วเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นองค์เทพที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชานะครับและคิดค้นวิชาอี้จิงนะครับวิชาฟ้าดินและคนนะครับสังเกตจากขีดนะครับในไพ่อี้จิงทั้งหลายเนี่ยเราจะเห็นขีดทั้งหลายที่จะเป็นลักษณะของหยินหยางนะครับทำให้เราเข้าใจถึงฟ้าดินคนและเมื่อเราสามารถถอดรหัสของฟ้าดินและคนได้ผสมผสานและ balance นะครับนั่นจะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์โชคลาภและความมั่งคั่งขึ้นได้ครับเทพองค์ที่สองนะครับในไพ่ใบนี้ก็คือ นะครับโตเต็กเทียนจุนครับโตเต็กเทียนจุนนะครับในภาษาแต้จิ๋วก็คือไทเสียนเล่ากุงนั่นเองนะครับอย่างที่เราเคยได้ยินนะครับในศาลเจ้าเรียกว่าเป็นองค์เง็กเซียนฮ่องเต้หรือเป็นองค์เจ้าที่สูงสุดนะครับในลำดับสูงสุดขององค์เทพทางจีนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อัญเชิญมานะครับเพื่อให้ท่านช่วยในการหยิบไพ่หรือช่วยในการทำนายในการที่จะหยิบไพ่แต่ละใบในกองนี้นะครับเพื่อให้เกิดความแม่นยำมากครับนี่คือเคล็ดลับนะครับของไพ่อี้จิงชุดนี้ครับองค์สุดท้ายนะครับก็คือง่วนสี่เทียนจุนครับนั่นก็คือนะครับเขาเรียกว่าปรมาจารย์ของลัทธิเต๋าผู้ก่อตั้งในลัทธิเต๋าขึ้นมากล่องขงจื้อด้วยซ้ำนะครับซึ่งเรียกว่าอาจจะอยู่ในยุคของเล่าจื้อด้วยกันในประมาณ สามพัน กว่าปีที่แล้วด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านนี้นะครับก็คือคนที่คิดนะครับคิดค้นในระบบของหยินหยางหรือตาสัญลักษณ์หยินหยางนั่นเองนะครับหยินก็คือพระจันทร์นะครับคือความมืดมนนั่นเองนะครับหยางก็คือพระอาทิตย์ความสว่างไสวมีมืดก็มีสว่างมีขาวก็มีดำมีร่ำรวยก็มียากจนนะครับมีทุกข์ก็มีสุขด้วยเช่นกันท่านนี้แหละครับก็คือเขาเรียกว่าปรมาจารย์หยินหยางนั่นเองครับเอาละครับเพราะฉะนั้นในไพ่สามใบนี้นะครับเรียกว่าจะทำให้การทำนายนั้นค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์และเกิดความแม่นยำค่อนข้างมากด้วยตัวผมเองแล้วก็ถือว่าค่อนข้างสนุกมากนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามีความขลังในไพ่ใบนี้อย่างยิ่งเลยนะครับ
ทุกๆท่านสามารถที่ติดตามผมได้ในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Page นะครับ YouTube หรือว่าใน Tiktok นะครับแล้วในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมาพบกันนะครับในคลิปดีๆทุกๆคลิปเราจะเอามาป้อนให้กับทุกๆท่านนะครับและดวงของวันอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับติดตามชมกันได้เลยนะครับ